เริ่มได้เลยครับ อาจารย์กด record แล้วครับเริ่มได้เลยครับตอนนี้เวลา 9:11 น.แล้วนะครับ เริ่ม ได้เลยครับ เปิดกล้องนะครับเพื่อให้หน้าของเราอะครับ เห็นอยู่บน
อาจารย์คะ หนูแชร์หน้าจอแล้วกล้องมันปิด
แล้วของเพื่อนด้วยนะครับ ทั้งคู่ครับ ใช้โทรศัพท์มือถือหรือ iPad ครับ
ใช้ iPad ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เปิด กล้องนำเสนอ เอาเลยครับ เสร็จเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาแสนหาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงพร กิ่งด้วงค่ะ
มาทำความรู้จักกับ e-portfolio กันนะคะ แฟ้มสะสมผลงานหรือว่า portfolio เนี่ย ก็คือ เมื่อมันก็คือผลงานที่ นำมาใช้เป็นภาษาไทยในภาษาไทยก็คือแฟ้มสะสมผลงาน หมายถึง แฟ้มที่ใช้กระดาษหลาย ๆ แผ่นนะคะ รวมตัวอย่างเอาไว้ หรือว่าบางส่วนที่เป็นหลักฐานแสดงถึงผลงานของเรา แล้วก็ความสามารถความถนัดส่วนบุคคล รวมถึงข้อมูลประวัติส่วนตัวอื่น ๆ ค่ะ งาน portfolio จะเปลี่ยนเป็น e-portfolio นะคะ จะปรับรูปแบบของแฟ้มใส่กระดาษเนี่ย เอกสารไปสู่ การกรอกแบบจัดอยู่ในรูปอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งสามารถเผยแพร่ไปยังกลุ่มเป้าหมายของผู้จัดแฟ้มสะสมผลงานได้อย่างสะดวกมากขึ้นค่ะ ทั้งในแบบออนไลน์และก็ออฟไลน์ e-portfolio นะคะ เป็นระบบที่ช่วยสร้างแล้วก็เผยแพร่ผลงานของเราหรือว่าของคนอื่นนะคะ ในรูปแบบของระบบออนไลน์ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ โดย e-portfolio นะคะ จะเป็นการเก็บรวบรวมผลงานของเรา แล้วก็ปรัชญาเป้าหมายทักษะความสามารถผลงานต่างๆค่ะ รวมเป็น ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ข้อมูลแล้วก็เนื้อหาสาระจากแฟ้มสะสมผลงานเนี่ย เพื่อเก็บข้อมูลสำหรับไว้นำเสนอ แล้วก็ตรวจสอบรู้หรือว่าการทำงานของ ว่า ตรวจสอบว่าประสบความสำเร็จในระดับใดโดยใช้เทคนิคการนำเสนอในรูปแบบของ ค่ะ การประยุกต์ใช้กับการศึกษานะคะ กับนักเรียนก็คือ ดูเอาไว้โชว์ความสำเร็จ หน้าเว็บบนหน้าเว็บค่ะ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การศึกษาของการทำงานค่ะ ส่วนสำหรับ ครูผู้สอนนะคะ ก็จะเป็นสร้างโครงงานมีผลงานที่มีเกณฑ์การให้คะแนนค่ะ แล้วก็สร้างแฟ้มผลงานที่ส่งเสริมการเรียน แล้วก็ การสอนสำหรับผู้เรียนค่ะ สถาบันส่วนสถาบันการศึกษานะคะ จะเป็นการเก็บผลงานของนักเรียนเพื่อไว้ประเมินผลค่ะ ข้อดีของ e-portfolio นะคะ ก็คือ ช่วยลดทรัพยากร เช่นกระดาษพวกหมึกพิมพ์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ สะดวกนะคะ สะดวกสำหรับการจัดการเพราะว่า สามารถใส่ได้ทั้งคลิปวิดีโอ เป็นภาพหรือว่าเป็นข้อมูล ได้ค่ะ แล้วก็สะดวกสำหรับ ผู้บริหารนะคะ ในการพิจารณาและก็ประเมินผลของบุคลากรภายใต้บังคับบัญชาค่ะ แล้วก็นำเสนอผลงาน สามารถจัดแสดงผลงานได้อย่าง แบบที่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นการนำเสนอหรือว่า อะไรพวกนี้ค่ะ ผลงานนะคะ จะเข้าถึงได้สะดวกมากขึ้นมาก เพราะว่าเราสามารถส่งแบบออนไลน์ก็ได้ ให้เขาดูแบบออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องปริ้นใส่กระดาษมา แก้ไขปรับปรุง แล้วก็สามารถแก้ไขปรับปรุงได้อย่างสะดวกค่ะ ไม่ต้องแบบ ถ้าสมมุติว่าเราปริ้นออกมาใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับไปปริ้นใหม่ให้มันเสียกระดาษนะคะ สามารถแก้ใน e-portfolio ได้เลย แล้วก็ส่งใหม่ แล้วก็ เชื่อมโยงข้อมูลโดยสามารถอ้างอิงผลงานร่วมกันได้ค่ะ
สำหรับวิธีการเข้าใช้งาน e-portfolio นะคะ หรือว่า Google Site อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องลงชื่อเข้าใช้ในอีเมลก่อน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใช้ในคอมพิวเตอร์มุมขวาบนที่เป็นช่องสี่เหลี่ยม มันจะมีคำว่า Google Site นะคะ กดเข้าไปใน Google Site พอกดเข้าไปหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ Google Site แล้วก็กดเครื่องหมายบวก เพื่อจะสร้าง หน้า ของ e-portfolio ของเรานะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดใน e-portfolio นะคะว่าเครื่องมืออะไรใช้ทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเราอยากได้ชื่อเว็บไซต์ว่าชื่อว่าอะไรให้เรากดตรงมุมซ้ายข้างบนนะคะ ตั้งชื่อเว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากให้หัวข้อมันรกนะคะ ก็เอาออกไปหรือว่าพิมพ์ใหม่สร้างใหม่นะคะในธีม หรือว่าเราจะทำมาจาก Canva แล้วก็เอามาใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เราสามารถโหลดพื้นหลังเองได้ หรือว่าใช้ธีมของ site Google Site ได้ทำมาจากใน Canva แล้วเราก็เอาลงไปใส่นะคะ ประเภทของหัวข้อมีไว้ให้เลือกหลายอย่างตามที่เราต้องการว่าเราอยากได้หัวข้อไปวางไว้ทางไหนซ้ายหรือขวาหรือไว้ตรงกลางตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วขวามือสุดของเราจะเป็นแถบเครื่องมือ เราสามารถใส่เว็บไซต์ YouTube หรือว่าลิงก์ต่างๆ ข้อสอบหรืองานของเราปรับแต่งตรงนี้ได้เลยค่ะ มีเครื่องมือให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็ใส่เว็บไซต์หน้าต่อไปเป็นอะไร และอันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างของ e-portfolio ที่ทำมาคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆสามารถสแกนดูได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็น e-portfolio หน้าแรกของเราเนี่ยจะเป็นโปรไฟล์ของเรา เราที่จะทำส่งอาจารย์ก็เราก็ทำมาจาก Canva แล้วเราก็สามารถปรับแต่งหรือใส่ในตรงนี้ได้นะคะ เลื่อนมาเราก็จะทำหน้าต่อไป แล้วก็กดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ แล้วเราก็พิมพ์มันก็จะเด้งเป็นหน้าถัดไป ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษาบทที่ 1 บทที่ 2 ถึงบทที่ 10 อะไรแบบนี้นะคะ นี่เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าแต่ละบทเป็นยังไงบ้าง อันนี้ที่เว้นว่างไว้นะคะ เราสามารถทำมาจาก Canva เพื่อที่จะเอาข้อมูลของเราใส่เข้าไปใน Google Site นี้ได้นะคะ ประวัติการศึกษาก็เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็สามารถเอาลิงก์ YouTube ต่างๆ หรือว่างานที่เราจะทำส่งอาจารย์ใส่เข้าไปใน e-portfolio e-portfolio ก็จะช่วยเก็บผลงานนี้ โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ปริ้นกระดาษทำเป็น portfolio ตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปค่ะ เราสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ ลูกเล่นมันก็จะมีหลายอย่างเพื่อนๆลองไปใช้ดูได้นะคะจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ